ต่อมาเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ เป็นตัวจาก Fire Force เนาะ ตัวนี้ราคา สองพัน บาทนะฮะ เอ็ม วัน ก็ปกติแล้วนะ สกิลแรกนะครับ จะเป็นการเรียกหอกไฟออกมาเนาะ กดอีกรอบนึงมันก็จะแทงไปข้างหน้านะครับ สกิลที่สองนะครับ จะเป็นสเก็ตบอร์ดเนาะ ถ้าเกิดว่าโดนเนี่ยมันก็จะติด damage แล้วก็จะระเบิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนระเบิดเนี่ยบล็อกแตกนะ ส่วนท่าสามนะครับ จะเป็นการพุ่งแล้วก็ทำ damage combo อย่างที่เห็นเลยนะฮะ ต่อมาสกิลที่สี่นะฮะ จะเป็นการโยนหอกขึ้นข้างบนแล้วก็แทงมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ต่อไปสกิลบล็อกได้กับบล็อกไม่ได้นะฮะ สกิลแรกนะครับ บล็อกได้เนาะ สกิลสอง บล็อกแตกฮิตที่สองนะฮะ ส่วนสกิลที่สาม บล็อกแตกนะฮะ ส่วนท่าสี่อันนี้บล็อกได้นะครับ ต่อมาเป็นร่างโหมดนะฮะ สกิลแรกนะครับจะเป็นการต่อยรัวๆนะครับ แล้วก็จะ knockback ที่สุดท้ายเนาะ สกิลที่สองนะครับ จะเป็นการจับแล้วก็ทุ่มคู่ต่อสู้ลงมาอย่างนี้เนาะ ท่านี้บล็อกแตกนะฮะ ส่วนท่าสามนะครับ ท่าสามจะเป็น อ่า ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าลูกอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะ แต่ว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เล็งได้นะครับ ยี่สิบห้า damage บล็อกแตกเนาะท่านี้ ส่วนสกิลที่สี่อันนี้จะเป็นการ warp เข้าไปหมุนตัวคู่ต่อสู้เนาะ เนี่ย damage แรงมากเลยนะท่านี้ โอเค ร่างโหมดก็มีประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสกิลบล็อกได้กับบล็อกไม่ได้กันนะฮะ ของร่างโหมดเนาะ สกิลแรกนะครับ อืม บล็อกแตกสุดท้ายเนาะ สกิลสอง อันนี้บล็อกแตกนะ อย่างที่บอกไป สกิลสามนะครับ อันนี้ก็บล็อกแตกนะฮะ ส่วนท่าสี่นะครับ บล็อกได้นะ โอเค ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไอ้พวก buff nerf เนี่ยจะไปแยกทำคลิปมาอีกทีนะฮะ ตอนเลิกเรียนเนาะ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ bye